ครับท่านผู้ชมครับผมเปิดเครื่องแล้วนะครับผมขี้เกียจรอบูตนะครับก็เลย พอเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องจะบูตขึ้นรูป Apple มาวิ่งปื๊ดปื๊ดสอง สอง สามรอบนะครับแล้วก็มาอยู่หน้าต่างนี้เลยเขียนว่าไม่สามารถติดตั้ง Mac OS บนคอมพิวเตอร์ของคุณ ไม่พบแหล่งตัวติดตั้งออกจากติดตั้งเพื่อเริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง คอมพิวเตอร์คุณใหม่แล้วลอง สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพง มาเหมือนเดิมนะครับเจอกันทุกคลิปก็ต้องมีงานซ่อม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อม macbook Pro เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด ปี สองพันสิบเอ็ด ของคุณลูกค้าส่งมาจากอ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนผมแกะกล่องมาแล้วนะครับ อ่าเป็นเพื่อนช่างนะครับ ของคุณพรหมสันตินะครับโสดามุกนะครับนี่ที่อยู่นะครับ ส่งมาจาก ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการกัน อาการก็คือ บูตเข้า โอ เอส ไม่ได้นะครับทีนี้ เพื่อนช่างอาจจะติดตั้งแล้วติดตั้ง โอ เอส แล้ว ก็เข้าไม่ได้นะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับครับท่านผู้ชมครับผมเปิดเครื่องแล้วนะครับผมขี้เกียจรอบูตนะครับก็เลย พอเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องจะบูตขึ้นรูป Apple มาวิ่งปื๊ดปื๊ดสอง สอง สามรอบนะครับแล้วก็มาอยู่หน้าต่างนี้เลยเขียนว่าไม่สามารถติดตั้ง Mac OS บนคอมพิวเตอร์ของคุณ ไม่พบแหล่งตัวติดตั้งออกจากติดตั้งเพื่อเริ่มทำงานใหม่อีกครั้ง คอมพิวเตอร์คุณใหม่แล้วลองอีกครั้ง และกดเริ่มทำงานเขาก็จะวนบูตอีกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองกด เขาก็จะวนอย่างเงี้ยครับคือเขาไม่มี โอ เอส ครับ ดูนะครับ ท่านช่างบอกว่า ได้บูตติดตั้งไปแล้วทีนี้บูตติดตั้งไปแล้วก็ ก็เป็นแบบนี้นะครับพอดีเพื่อนช่างเอาแฟลชแฟลชไดรฟ์บูต การติดตั้งไปเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้ว format ซะเลย ทีนี้ทำบูตยากเลยนะครับเมื่อทำกับ Windows ทีนี้เราต้องทำกับ โอ เอส Mac นี่ครับจะจอขาวประมาณนี้ครับจะช้านะครับเมื่อเขาไม่เจอ อ่า โอ เอส นะครับเนี่ยขึ้นรูป Apple แล้วครับ บูตแล้ว รอสักครู่นึงนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเห็นอาการด้วยนะครับกว่าจะขึ้นหน้าต่างอันแรกที่ผมเปิดให้ดู รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยผมจะพยายามไม่ตัดคลิปออกในช่วงอาการเสียให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ รอสักครู่ นี่วิ่งแล้วครับหลอดนี้จะวิ่งช้าหน่อย อันนี้น่าจะเป็นตัวเก็บข้อมูลแบบธรรมดาจริงๆผมแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับ สเปคเครื่องก็ก็ยังพอใช้งานทำงานได้อยู่นะครับ วิ่งช้านิดนึง ก่อนหน้านี้เพื่อนช่างก็ได้ติดต่อมานะครับให้ผมทำ Boot โอ เอส ส่งไปให้ผมก็ทำ Boot โอ เอส ส่งให้นะครับเป็นเพื่อนช่างกันนะครับก็ช่วยเหลือกัน เริ่มมาแล้วครับทัชแพดมาแล้ว สักครู่นะครับเขาจะบูตช้าประมาณนี้เลยครับ วิ่งหลอดที่สองแล้วนะครับ ช้าถึงกับช้ามากนะครับ จะกินเวลาการทำ <laughs> การถ่ายคลิปของผมอ่าโอเคนี่ครับวิ่งมาหน้าต่างนี้แหละเหมือนเดิมอีกแล้วครับไม่สามารถติดตั้ง Mac OS บนคอมพิวเตอร์ของคุณได้ไม่พบแหล่งติด ตัวติดตั้ง ออกจากตัวติดตั้งเพื่อเริ่มการทำงานเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณใหม่แล้วลองอีกครั้ง เมื่อผมกดเริ่มทำงานใหม่ก็จะวนเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปติดตั้ง โอ เอส แล้วมาดูกันว่าใช้งานปกติไหมนะครับ ครับท่านผู้ชมผมได้ติดตั้ง โอ เอส ให้ใหม่แล้วนะครับทีนี้ มาดูกันนะครับว่าจะเร็วไหมนะครับ เป็นเครื่องของท่านลูกค้าที่ส่งมาจาก ศรีสะเกษนะครับมาดูกัน นะครับ ดูกันนะครับผมจะบูตให้เพื่อนๆดู กดเปิดเครื่องนะครับ มีเสียงผางก็ชื่นใจนะครับช่างชื่นใจแล้วครับ จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกครับคือเราลง โอ เอส อย่างเดียว บูตแล้วนะครับ อาจจะช้านิดนึงยังเป็นตัวเก็บข้อมูลแบบธรรมดานะครับถ้าเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นี่จะลื่นนะครับ ภาษาช่างว่าลื่นหัวทิ่มครับ แต่เจ้าของเครื่องต้องซื้อปัตเตอร์รอไว้นะครับมาเปิดเครื่อง เดี๋ยวหัวทิ่มพื้นนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดให้นะครับ password แต่ตอนนี้ ใส่ไปก่อน โอเคบูตแล้วนะครับใช้งานได้ปกติ ผมก็ สำหรับเพื่อนช่างผมก็ ทำบูตไปให้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพราะท่านลูกค้าส่งมาแบบนี้ แล้วก็บูตมันเสีย ผมก็เลยทำไปให้ใหม่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปของผมแล้วชอบคลิปฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับมีเบอร์เบอร์ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อยู่ในคลิปของผมเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม